สวัสดีค่ะณรัชพันธ์ธีรศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์นูทรินอลถามว่าวันนี้อีกหนึ่งภัยเงียบที่ทำลายสุขภาพของคนเรานะคะและมีอัตราการเสียชีวิตเป็นอันดับที่2รองจากโรคมะเร็งก็คือภาวะของโรคหัวใจและหลอดเลือดทำไมถึงเป็นภัยเงียบคะรู้ไหมคะภาวะพวกนี้เมื่อมันเกิดขึ้นก็คือการเกิดการอุดตันภายในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจแล้วก็ไปเลี้ยงสมองกว่าเราจะรู้สึกกว่าจะมีอาการที่เป็นสัญญาณเตือนให้เราได้ดูแลตัวเองเนี่ยมันจะเกิดภาวะที่เส้นเลือดตีบและตันไปแล้วมากกว่า 90% มันจึงทำให้บางคนเนี่ยเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันหรือเส้นเลือดในสมองแตกจนนำมาสู่ภาวะของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตภาวะนี้สามารถป้องกันได้ด้วยการดูแลสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจอย่าลืมนะคะหลอดเลือดเราก็เหมือนสายน้ำเหมือนท่อน้ำที่คอยลำเลียงเลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆนะคะถ้าหลอดเลือดเราตีบแคบหรือตันเลือดไหลเวียนได้ช้าก็จะทำให้เป็นความดันโลหิตสูงนะคะพอความดันโลหิตสูงเสร็จหัวใจเราต้องทำงานหนักก็ทำให้เกิดโรคภาวะหัวใจโตนะคะพวกนี้มันเป็นโรคที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะร่างกายของเรานะคะหัวใจเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องปั๊มน้ำที่คอยปั๊มและสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆทั่วร่างกายถ้ามันมีการตีบหรือตันจากตะกันของไขมันที่เข้ามาอุดตันภายในหลอดเลือดก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดของเราไม่ดีวันนี้เก๋มีตัวช่วยค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Orysamin ค่ะ Orysamin ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลระบบหลอดเลือดและหัวใจนะคะช่วยลดไขมันที่อยู่ภายในหลอดเลือดช่วยลดตะกันคราบไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดเราที่เป็นสาเหตุที่ทำให้การไหลเวียนของเลือดเราเนี่ยไม่ดีนะคะสารสกัดที่สำคัญตัวแรกเลยก็คือ gamma oryzanol นะคะจากรำข้าวญี่ปุ่นตัว gamma oryzanol เนี่ยนะคะเขาจะช่วยลดไขมันที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เพิ่มไขมันดีทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยสะอาดขึ้นเอาตะกันไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดเราออกก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นแล้ว gamma oryzanol ก็ยังช่วยกระตุ้นการหลั่ง growth hormone ด้วยในขณะที่เราหลับก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะแล้วก็ช่วยให้ร่างกายเราหลั่งเอนโดรฟินสารแห่งความสุขก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขเวลาหลับก็สบายตื่นมาก็มีร่างกายที่สดชื่นนะคะและ gamma oryzanol เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมสมดุลฮอร์โมนในร่างกายเราด้วยนะคะแล้วก็ยังมีสารสกัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเซซามินจากงาดำตัวเซซามินก็จะช่วยลดไขมันตัวที่ไม่ดีเพิ่มไขมันตัวที่ดีเพิ่มสุขภาพที่ดีให้กับหลอดเลือดของเรานะคะและที่สำคัญเขายังเป็นสารต้านการอักเสบนะคะของข้อกระดูกต่างๆนะคะก็จะช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ยังถือว่าเป็นแคลเซียมที่มาจากธรรมชาติด้วยนะคะอีกสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโคเอนไซม์ Q10 ค่ะโคเอนไซม์ Q10 ถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีกำลังแรงสูงและเขายังเป็นตัวที่ส่งเสริมให้ อวัยวะที่เป็นตัวจุดพลังงานให้กับเซลล์ของเราคือไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีขึ้นนะคะโคเอนไซม์ Q10 จะบำรุงกล้ามเนื้อหัวใจให้แข็งแรง อย่าลืมนะคะ หัวใจเราเต้นถึงวันละ 100,000 ครั้งเขาทำงานหนักมาก และโคเอนไซม์ Q10 ยังเป็นตัวจุดพลังงานให้กับอวัยวะสำคัญสำคัญที่เขาต้องทำงานกับเราตลอด 24 ชั่วโมง คือเราหลับเขาไม่หลับเช่น ตับ ไต หัวใจ ม้าม และก็ปอด อวัยวะเหล่านี้จะมีตัวจุดพลังงานก็คือไมโตคอนเดรียเยอะ และสารอาหารเดียวที่จะดูแลตัวจุดพลังงานของเซลล์เราให้แข็งแรงก็คือโคเอนไซม์ Q10 วิธีการรับประทานนะคะ ถ้าเพื่อการดูแลสุขภาพให้หลอดเลือดหัวใจ แข็งแรงนะคะ ก็คือ 1 เม็ดก่อนนอน แต่ถ้าเป็นคนที่มีภาวะมีโรคประจำตัวก็คือไม่ว่าจะเป็นไขมันสูง ความดันสูง หรือโรคเบาหวาน อันนี้แนะนำให้ทานอย่างน้อย 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ เพื่อเติมโคเอนไซม์ Q10 ให้กล้ามเนื้อหัวใจคุณแข็งแรงค่ะ อย่าลืมนะคะ Orysamin เพียงแค่ 1 เม็ดดูแล 1 สมองและ 4 ห้องหัวใจทำให้เรามีสุขภาพของหลอดเลือดที่ดีและมีหัวใจที่แข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ